ในประเทศไทยมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนิยมไปขอพรเรื่องความรักและเนื้อคู่มากมาย สถานที่เหล่านี้มักมีความเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และสามารถดลบันดาลให้สมหวังในความรักได้ ในที่นี้ขอแนะนำ10 สถานที่บูชาขอให้เจอเนื้อคู่ดังนี้ 1. พระตรีมูรติ ตั้งอยู่บริเวณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพมหานคร เป็นที่ประดิษฐานของเทพเจ้าสามองค์ คือพระพรหมพระวิษณุ และพระศิวะซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและความสำเร็จ ผู้ที่ไปขอพรมักจะนำธูป9ดอกเทียน9เล่มกุหลาบ9ดอก และน้ำเปล่ามาถวาย 2. พระแม่อุมาเทวี ตั้งอยู่ที่วัดพระศรีอุมาเทวี หรือวัดแขกสีลม กรุงเทพมหานคร เป็นที่ประดิษฐานของพระแม่อุมาเทวี พระชายาของพระศิวะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตากรุณาและความรัก ผู้ที่ไปขอพรมักจะนำธูป10 ดอกเทียน10 เล่มดอกกุหลาบสีแดง 10 ดอกและน้ำเปล่ามาถวาย 3. พระแม่ลักษมีประดิษฐานอยู่หลายแห่งในประเทศไทย เช่น วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร วัดพระแก้ว วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร เป็นต้น พระแม่ลักษมีเป็นเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภและความรัก ผู้ที่ไปขอพรมักจะนำธูป9ดอกเทียน9เล่ม ดอกบัว9ดอก และน้ำเปล่ามาถวาย 4. พระนอนวัดโพ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร เป็นที่ประดิษฐานของพระนอน หรือพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ ซึ่งเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องความรักและสมหวัง ผู้ที่ไปขอพรมักจะนำธูป9ดอกเทียน9เล่มดอกกุหลาบ9ดอก และน้ำเปล่ามาถวาย 5. ศาลย่านาคพระโขนง ตั้งอยู่ที่วัดมหาบุตร กรุงเทพมหานคร เป็นศาลเจ้าที่สร้างขึ้นเพื่อสักการะย่านาค ซึ่งเป็นผีนางรำที่เสียชีวิตจากความรัก เชื่อกันว่าย่านาคสามารถดลบันดาลให้สมหวังในความรักได้ ผู้ที่ไปขอพรมักจะนำธูป5ดอกเทียน5เล่มดอกกุหลาบ5ดอก และน้ำเปล่ามาถวาย 6. ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ตั้งอยู่ที่ถนนอัสดาง กรุงเทพมหานคร เป็นศาลเจ้าที่ประดิษฐานของหลักเมือง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพมหานคร เชื่อกันว่าหลักเมืองสามารถดลบันดาลให้สมหวังในความรักได้ ผู้ที่ไปขอพรมักจะนำธูป3ดอกเทียน3เล่ม และน้ำเปล่ามาถวาย 7. ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง ตั้งอยู่ที่วัดบางกะปิ กรุงเทพมหานคร เป็นศาลเจ้าที่ประดิษฐานของต้นตะเคียนทอง ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เชื่อว่ามีวิญญาณสถิตอยู่ เชื่อกันว่าต้นตะเคียนทองสามารถดลบันดาลให้สมหวังในความรักได้ ผู้ที่ไปขอพรมักจะนำธูป5ดอกเทียน5เล่ม และน้ำเปล่ามาถวาย 8. ศาลเจ้าพ่อเสือตั้งอยู่ที่ถนนเยาวราช กรุงเทพมหานคร เป็นศาลเจ้าที่ประดิษฐานของเสือโคร่ง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพมหานคร เชื่อกันว่าเสือโคร่งสามารถดลบันดาลให้สมหวังในความรักได้ ผู้ที่ไปขอพรมักจะนำธูป3ดอกเทียน3เล่ม และน้ำเปล่ามาถวาย 9. ศาลเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานอยู่หลายแห่งในประเทศไทย เช่น วัดเล่งเนยยี่ วัดมังกรแกมลาวาส วัดโพแมน เป็นต้นพระแม่กวนอิม เป็นเทพเจ้าแห่งความรัก และความเมตตากรุณา ผู้ที่ไปขอพรมักจะนำธูป9ดอกเทียน9เล่ม ดอกบัว9ดอก และน้ำเปล่ามาถวาย 10. หลวงพ่อนาค วัดมัชฌิมาวาส ตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เชื่อกันว่าหลวงพ่อนาคสามารถดลบันดาลให้สมหวังในความรักได้ ผู้ที่ไปขอพรมักจะนำธูป3ดอกเทียน3เล่ม และน้ำเปล่ามาถวาย นอกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แล้ว ยังมีสถานที่อื่น ๆ ที่ผู้คนนิยมไปขอพรเรื่องความรักอีกมากมาย เช่น ศาลพระภูมิเจ้าที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม ศาลเจ้าแม่ทับทิม ศาลเจ้าพ่อกวนอู เป็นต้น อย่างไรก็ตามการขอพรจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว อาจยังไม่เพียงพอที่จะทำให้สมหวังในความรักได้ สิ่งสำคัญคือต้องหมั่นทำบุญรักษาศีล